สวัสดียามเช้าค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราพบกันกับครูฟ้าอีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเป็นสัปดาห์ที่สิบแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยหนูรักแม่ค่ะ วันนี้ครูฟ้านะคะ มีกิจกรรมต่างๆมาฝากเด็กๆมากมายเลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเบนยิมค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนกิจกรรมเบนยิมไปแล้วใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้ครูฟ้ามีกิจกรรมเบนยิมใหม่ๆมาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ครูฟ้าก็พร้อมที่จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมค่ะ งั้นเราไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ กิจกรรมเบนยิมในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ด้านซ้ายมือและขวามือกันก่อนค่ะ ซ้ายมือนะคะ ให้เด็กๆยกมือซ้ายขึ้นมาค่ะ ยกมือขวาขึ้นมาค่ะ ด้านไหนด้านซ้ายคะ ด้านนี้ใช่ไหมคะ แล้วด้านไหนด้านขวาคะ ด้านนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้ทำมือเป็นรูปตัว L แบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ให้ทำเป็นรูปตัว L ค่ะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ให้จีบแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะทำสลับกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ครูฟ้านะคะ มีเงื่อนไขค่ะ โดยให้เด็กๆนับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ ทำนิ้วสลับกัน จีบ L จีบไปเรื่อยๆจนครบยี่สิบค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะ ฝึกทำบ่อยๆด้วยนะคะ จะได้บริหารสมองนะคะ ให้สมองของเรานะคะ พัฒนาไปสู่ด้านต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปพบกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าครูฟ้าจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ หน่วยหนูรักแม่ เรื่องพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า รักเอ่ย รักลูก แม่จึงปลูกคุณธรรมให้รักษา ลดความรัก พรวนความดี มีเมตตา ลูกเติบใหญ่แทนคุณค่าของแผ่นดิน ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆท่องตามคุณครูค่ะ รักเอ่ย รักลูก แม่จึงปลูก คุณธรรม ให้รักษา ลดความรัก พรวนความดี มีเมตตา ลูกเติบใหญ่ แทนคุณค่า ของแผ่นดิน เด็กๆท่องตามคุณครูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะท่องคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยค่ะ รักเอ่ย รักลูก แม่จึงปลูกคุณธรรม ให้รักษา ลดความรัก พรวนความดี มีเมตตา ลูกเติบใหญ่แทนคุณค่าของแผ่นดิน เรามาดูกันค่ะว่า พระราชกรณียกิจเพื่อราษฎรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ เอาไปดูกันเลยค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพ และความเป็นอยู่ของผู้ยากไร้ และประชาชนในชนบทห่างไกล โดยได้เสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตร ไปทั่วทุกหนแห่งในแผ่นดินไทยนี้ จากภาพที่คุณครูนำมานะคะ เป็นพระราชกรณียกิจนะคะ คือมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ ในโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ วัตถุประสงค์สำคัญนะคะของการจัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ เพื่อหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่พสกนิกรนะคะ ที่ประสบปัญหาในการเพาะปลูกหรือในเวลาว่างจากฤดูเพาะปลูกนะคะ ให้ได้มีงานทำอยู่บ้าน โดยอาศัยวัสดุในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งจะส่งเสริมให้ราษฎรนะคะ ไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานของตนเอง ไปทำงานรับจ้างในเมืองใหญ่ๆ อันอาจก่อให้เกิดปัญหาชุมชนแออัดในระยะยาวต่อไปค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองนะคะ เพื่อทำรงรักษานะคะ และฟื้นฟูหัตถกรรมแบบไทยโบราณ ที่กำลังจะเสื่อมสูญไปตามกาลเวลาให้กลับมาแพร่หลายค่ะ เช่น การทอผ้าไหมมัดหมี่ลวดลายโบราณ การทอผ้าแพรวา การจักสานลิเภา การทำเครื่องถมเงินถมทอง เป็นต้นค่ะ เรามาดูพระราชกรณียกิจเพื่อราษฎรอีกอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจนะคะ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ เรือนประทับแรม ศูนย์บริการและพัฒนาเกษตรที่สูงปางตอง ตามพระราชดำริ อำเภอแม่ฮ่องสอน กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปทำการ์ดอวยพรวันแม่ค่ะ ในแบบของเรานะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะวันนี้นะคะ ที่จะทำการ์ดอวยพรวันแม่นะคะ กระดาษค่ะ สีนะคะ จะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ ต่อไปกาวค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ในการเขียนหรือวาดรูปนะคะ จะเป็นปากกาดินสอไม้บรรทัด แล้วก็ยางลบค่ะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของครูฟ้านั่นก็คือกรรไกรค่ะ เวลาที่เด็กๆทำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ กระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งให้มันเท่ากันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ การ์ดอวยพรในฉบับของครูฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ แผ่นนี้ค่ะ ให้เราวาดรูปหัวใจนะคะ เด็กๆคะ วาดเลยค่ะ วาดเป็นไหมคะรูปหัวใจ ครูฟ้าถนัดด้านซ้ายนะคะ เด็กๆใช้มือด้านที่ตัวเองถนัดวาดรูปหัวใจเลยนะคะ ให้เป็นแบบนี้ค่ะ วาดให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ จะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ตามความชอบของเด็กๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้ระบายสีค่ะ ครูฟ้าก็จะระบายสีนะคะ ตามใจชอบค่ะ ตามตามสีที่ครูฟ้าชอบนะคะ ระบายให้ครบทุกภาพเลยนะคะ คุณครูฟ้าก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตกแต่งรูปหัวใจที่เราระบายค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆตกแต่งได้เลยค่ะว่าเด็กๆชอบแบบไหนนะคะทำไปเลยนะคะ เด็กๆจะตกแต่งกี่รูปก็ได้นะคะ ตามความชอบของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูฟ้าจะใช้กรรไกรค่ะ ตัดรูปหัวใจที่เราวาดนะคะ ตัดออกให้เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดรูปหัวใจที่เด็กๆวาดและระบายสีนะคะ ตัดเลยค่ะ เราตัดเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ ค่ะ เป็นชิ้นเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เรานำกระดาษที่เราพับครึ่งนะคะ มาวางตรงนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆเริ่มทำการ์ดเลยนะคะ ให้นำหัวใจที่เราตัดนะคะ มาแปะใส่ด้านหน้าของการ์ดที่เราพับครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะทากาวนะคะ ครูฟ้าจะเริ่มทำเลยนะคะ เรามาเริ่มทากาวกันเลยค่ะ ด้านหลังที่เราไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทาแค่ตรงกลางของรูปหัวใจค่ะ แปะลงไปบนกระดาษที่เราพับครึ่งเลยนะคะ จะวางตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ให้อยู่หน้ากระดาษนะคะ แบบนี้ค่ะ ทับลงไปเลยค่ะเด็กๆค่ะ ทำให้สวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เขียนไปเลยค่ะ เราก็จะได้หัวใจเยอะแยะเลย ถ้าเราวาดรูปหัวใจเยอะเราก็จะได้หัวใจเยอะนะคะ เรามาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะ ติดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาวาดรูปค่ะ วาดรูปต่อเติมนะคะ คุณครูจะทำให้เป็นเหมือนลูกโป่งรูปหัวใจนะคะเด็กๆเรามาต่อเติมค่ะ ให้เป็นเหมือนหัวลูกโป่งลูกโป่งรูปหัวใจค่ะเด็กๆดูสิคะว่ามันจะเป็นยังไง วาดโบลงไปค่ะเมื่อเราได้การ์ดอวยพรแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราเขียนชื่อค่ะ ครูฟ้าจะเขียนชื่อนะคะ ของครูฟ้าเองด้านมุมนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อของเด็กๆนะคะ ครูฟ้าจะทำเป็นแบบนี้ค่ะ ลายเซ็นของครูฟ้านะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อของเด็กๆ โดยใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ เขียนชื่อของตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านในนะคะ เราจะเขียนคำอวยพรถึงแม่ของเรานะคะ กางออกมาค่ะครูฟ้าจะเขียนเป็นตัว I รูปหัวใจแล้วก็มัมนะคะ แปลว่า I love mom ค่ะ มัมแปลว่าแม่นะคะ ค่ะครูฟ้าจะเริ่มตกแต่งเลยนะคะ เด็กๆทำแบบครูฟ้าก็ได้นะคะ เขียนแบบง่ายๆค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเขียนอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆสามารถเขียนได้ ไม่ว่าจะเป็น I love you หรือเขียนคำว่าหนูรักแม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้สีนะคะ ตกแต่งให้สวยงามตามความชอบของเด็กๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการ์ดอวยพรวันแม่ของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเองเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกับกิจกรรมในวันนี้ที่ครูฟ้าได้พาเด็กๆทำค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมแรกนั่นก็คือกิจกรรมเบรนยิมใช่ไหมคะ ส่วนกิจกรรมที่สองนั่นก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ในเรื่องของพระราชกรณียกิจนะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ส่วนกิจกรรมที่สามคือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะทำการ์ดอวยพรวันแม่ค่ะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมทำใบงานนะคะ ใต้คลิป YouTube นะคะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ